ตามกันต่อในพื้นที่จังหวัดตากนะคะ ประชาชนในพื้นที่อำเภอท่าสองยางจังหวัดตากค่ะ เสนอปัญหาครัวเรือนนะคะ ที่ยังไม่มีไฟฟ้าใช้ และปัญหาที่ดินทำกิน เพื่อให้สมาชิกวุฒิสภานำไปพิจารณาและแก้ไขดำเนินการต่อไปค่ะ ทางด้านของรองประธานกรรมการคนที่หนึ่งพร้อมด้วยสมาชิกวุฒิสภาลงพื้นที่รับฟังความคิดเห็นของประชาชนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตามโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชนในพื้นที่จังหวัดภาคเหนือตอนล่าง โดยมีท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดตากหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้อง ผู้นำท้องที่ท้องถิ่นและประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมกันที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอท่าสองยางจังหวัดตาก ประกอบไปด้วยปัญหาด้านไฟฟ้าแสงสว่างของหมู่บ้าน ซึ่งมีการยื่นคำขอในพื้นที่เขตป่าสงวนแห่งชาติ ป่าท่าสองยาง เพื่อขยายเขตระบบจำหน่ายไฟฟ้าให้ครัวเรือนที่ยังไม่มีไฟฟ้าใช้ แต่ติดปัญหาด้านกฎหมาย เนื่องจากพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นพื้นที่ภูเขา อยู่ในเขตคุณภาพลุ่มน้ำชั้นที่ หนึ่ง เอ ซึ่งจะต้องมีการจัดทำรายงานการประเมินผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม และขอผ่อนผันมติครม.ที่เกี่ยวข้อง
นอกจากนี้ค่ะยังมีประเด็นที่ดินทำกินและการขอใช้พื้นที่ป่าสงวนในพื้นที่ตำบลแม่อุสุที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์พื้นที่เป้าหมายหนึ่งร้อยแปดแปลงค่ะเนื้อที่อยู่ที่ สามพันสี่ร้อยสิบสี่ ไร่ปัญหาการคมนาคมไม่สะดวกในช่วงฤดูฝนปัญหาการขออนุญาตใช้พื้นที่ป่าสงวนมีปัญหาน้ำไม่เพียงพอทำการเกษตรและใช้อุปโภคบริโภคในช่วงฤดูแล้งของตำบลแม่ต้านซึ่งสวค่ะจะนำข้อมูลทั้งหมดไปพิจารณาดำเนินการตามหน้าที่และอำนาจของวุฒิสภาต่อไปด้วยค่ะ